จังหวัดตราดนะคะจัดพิธีมหามงคล เททองหล่อพระประธานณวัดสะพานหิน พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยชาวกัมพูชาค่ะ ร่วมสืบสานบุญใหญ่รับสงกรานต์ค่ะ บริเวณที่ก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ วัดสะพานหิน ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ ก็ได้มีการจัดพิธีมหามงคล เททองหล่อพระประธานปางสมาธิ เพื่อประดิษฐานภายในพระอุโบสถ ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างค่ะ โดยมีพระครูกิติวัฒน์ธรรมรงค์เจ้าอาวาสวัดสะพานหินเป็นประธานฝ่ายสงฆ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณปรัมพิธี พร้อมด้วยคณะศรัทธาเจ้าภาพค่ะ พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทย แล้วก็ชาวกัมพูชาค่ะ ต่างก็เดินทางมาร่วมในพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง ท่ามกลางบรรยากาศเปี่ยมไปด้วยศรัทธาและก็ความเป็นสิริมงคล พิธีเททองหล่อพระในครั้งนี้นะคะ ก็ได้รับเมตตาจากพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสี่รูป มานั่งปรกอธิษฐานจิตทั้งสี่มุมของปรำพิธีค่ะ ได้แก่พระครูพิพัฒน์อนมคุณ หรือว่าหลวงพ่อนัดวัดอ่าวใหญ่จังหวัดตราดค่ะ พระครูจันทวชิราภรณ์หรือว่าหลวงพ่ออีทวัดซึ้งล่างจังหวัดจันทบุรี พระครูศิลวัฒน์ธรรมกิจ เจ้าอาวาสวัดแหลมกลัดจังหวัดตราดค่ะ แล้วก็พระครูกิติวัฒน์ธรรมรงค์เจ้าอาวาสวัดสะพานหิน ส่วนวัตถุประสงค์ในการจัดพิธีเททองในครั้งนี้นะคะ เพื่อเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนทั้งในจังหวัดตราดพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ รวมไปถึงชาวกัมพูชาแล้วก็ชุมชนท้องถิ่นนะคะ ได้ร่วมกันสร้างบุญใหญ่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยการหล่อพระประธานสำหรับประดิษฐานในพระอุโบสถหลังใหม่ซึ่งจะเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะ อย่างเช่นการทำสังฆกรรม สวดพระปาติโมกข์ และการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุ ก็ถือเป็นการสืบสานพระพุทธศาสนา และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ค่ะพระอุโบสถหลังเก่าของวัดสะพานหินนะคะ ก็อยู่ในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมไม่สามารถใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้ค่ะ ทางวัดจึงได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นนะคะ แต่ว่ายังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ยังคงขาดแคลนจตุปัจจัยจำนวนมากค่ะ ก็สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาที่ต้องการร่วมสมทบทุนสร้างอุโบสถ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ที่วัดสะพานหินตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะหรือว่า โทรได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า สี่ ห้า แล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ค่ะ